ภาพแปลงสวนผักในยามเช้าของบ้านไร่ไออรุณที่เต็มไปด้วยความสวยงามพร้อมกระท่อมหลังเล็กๆที่ออกแบบโดยนายวิโรจน์ฉิมมีอดีตสถาปนิกหนุ่มที่ลาออกจากงานเพื่อได้กลับมาดูแลครอบครัวและเดินตามความฝันคือการเป็นเกษตรกรตามรอยพ่อกับแม่โดยใช้หลักเกษตรกรรมแบบผสมผสานไม่ใช้สารเคมีและนำความรู้ด้านสถาปนิกมาใช้ในการออกแบบบ้านและแปลงผักจนเป็นภาพที่สวยงามอย่างที่เห็น อดีตสถาปนิกหนุ่มรายนี้เล่าว่าครั้งแรกที่ตัดสินใจลาออกกลับมาอยู่ที่บ้านต้องเจอกับคำถามมากมายจากชาวบ้านแถบนั้นทำให้พ่อกับแม่ไม่สบายใจจนอยากให้สมัครหางานใหม่แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้เห็นสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาความคิดนี้ก็เปลี่ยนไป
ถามเยอะเหมือนกันในตอนที่กลับมาในช่วงแรกว่าเรากลับมาทำอะไรเราตกงานหรือเปล่าเรา เอ่อ ทำไมถึงกลับมาทำเกษตรเรียนจนจบปริญญาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวพี่เองอ่ะพี่เข้มแข็งมากพอที่จะที่จะฟังเสียงพวกนี้ได้แต่ว่าตัวพ่อกับแม่เองเนี่ยเขาไม่ได้เข้มแข็งเท่ากับเราอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำให้เขาเห็นก็คือการพิสูจน์ตัวเองว่าเรานำความรู้ที่เราเรียนเนี่ยกลับมาพัฒนาต่อยอดจากอาชีพเดิมแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างไรบ้าง
ในระยะเริ่มต้นเขาได้เริ่มทำแผงผักในตลาดให้กับแม่จนกลายเป็นแผงผักที่มีรูปแบบสวยงามก่อนจะออกแบบบ้านไร่ไออรุณให้เหมือนอย่างที่ตั้งใจไว้ทั้งการตกแต่งบ้านโดยร่วมกับพ่อนำไม้ในสวนที่ตัวเองมีอยู่และวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นซึ่งมีราคาไม่แพงมากมาเป็นองค์ประกอบหลักก่อนจะเริ่มทำเป็นกระท่อมเล็กๆไว้รับรองผู้มาเยือนรวมถึงในขณะนี้ได้สร้างเป็นโฮมสเตย์ขึ้นมาสองหลังโดยตั้งใจว่าอยากทำไว้เพื่อรองรับผู้ที่สนใจอยากมาเยี่ยมชมที่แห่งนี้
เราก็นำความชอบความฝันแล้วก็สิ่งที่วัสดุที่มีเนี่ยมามาปรับใช้กับมันยังไงนำความรู้มาใช้ได้ยังไงจริงๆแล้วทุกคนไม่ไม่จำเป็นจะต้องได้ทำงานที่ตามที่เรียนมาเสมอไปอย่างพี่เองพี่คิดว่าถ้าพี่นั่งทำงานให้คนอื่นพี่ก็ไม่มีมีฝันที่เป็นจริงได้ในวันนี้เอ่อเราเริ่มต้นตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเลยดีกว่าแล้วจะได้อยู่กับมันเป็นนานๆจะได้ดูอยู่กับความสุขนี้เป็นนานๆ
อีกหนึ่งเสน่ห์ของที่นี่ครับก็คือต้นพลับพลึงธารซึ่งเป็นพันไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์และในขณะนี้มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในโลกเท่านั้นครับและเป็นตัวดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของน้ำรวมถึงพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดครับ สิ่งเล็กๆจากในไร่ด้วยหัวใจถึงมือคุณเป็นอีกหนึ่งนิยามของบ้านไร่ไออรุณที่สื่อให้เห็นกับสิ่งที่ทำด้วยหัวใจ สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วรายงาน